สวัสดีแดดบ่ายสามครับผม ช่วงนี้ ก็ทำภารกิจเสร็จแล้วครับข้าวโพด สองป่า ใส่ปุ๋ย เสร็จเรียบร้อยไหมแล้วครับ ฉีดหวานฉีดยาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมสายชลคนโก้เด้อพ่อพี่น้อง นี่ก็มาเก็บถั่วดินครับเป็นถั่วดินจำได้ไหมที่ผมปลูกไว้ครับพ่อพี่น้องนี่ นี่ถอนแล้วครับ นู่นครับลูกชายก็กำลังเก็บ ปลานุ่นไม่ค่อยได้ครับปลูกที่ต้นไม้ เดี๋ยวทีหลังต้องขยับไปปลูกตรงนี้ครับ คือพื้นที่มันไหวเฉยมันปลูกอะไรไม่ได้ครับผมก็เลยปลูกถั่วดินไว้กินนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันไม่ได้หลายครับแต่ว่า ดีกว่าซื้อเขานะพูดง่ายๆนี่ นี่ครับ นี่ด้วย ถั่วดิน ถั่วลิสงในภาษากลางชาวบ้านเรียกถั่วดิน อันเดียวกันนั่นแหละครับ เนี่ยผมจะถอนไปจักนิดหนึ่งครับจักแถวหนึ่งนี่เด้อพ่อพี่น้อง ด้วย บอกว่าอยู่บ้านนี้นะพ่อพี่น้องเออ มีที่มีทางอยากปลูกอะไรก็ปลูกนี่ต้น หูปลาช่อนหรือจมูกปลารดด้วยเขาเรียกกันนี่กินได้กันนะแต่ผมกินแล้วเขาไม่ค่อยเป็นจิ้มกับลาบปูนี่ยังอร่อยเลยเนี่ย นี่นี่ละพ่อพี่น้องเองไม่ต้องซื้อใครนี่ ว่าถั่วดินถั่วลิสง เออฟังดีหัวดีกว่าทางทางนู้นหัวไม่ค่อยได้นายนี่มาเอาอีกนายเด้อ มากับลูกชายครับ แล้วพ่อท้องกับเฉียวเดี๋ยวนี้นาย นี่ประมาณสามเดือนแล้วมัน เองไม่ต้องซื้อใครพ่อแม่พี่น้องนะ วะซื้อเขาอะไรตังค์เนี่ย นี่ผลผลิต อันนี้ก็ จะไปใส่ออมต้นผักหวานไว้ครับ ต้นมันนายมาหอบไปไปนี่แล้วพอถอนนี่ นี่อีกสองต้นพอก็เลิกถอนละแถวหนึ่งครับ นี่ผักจมูกปลารด จะใครรู้นี่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกผักอะไรเนี่ย จมูกปลารดหรือเปล่าไม่รู้กันนะครับ หูใบหูปลาช่อนไงไม่รู้แต่ว่าจิ้มก็ลาบปูอย่างอร่อย อ๋อพอ นี่ครับ อันนั้นถือไปหอบไป เออไป นี่แหละอย่างผมว่าพื้นที่ตรงไหนวางกับปลูกเลยพ่อพี่น้องไม่ผิดหวังหรอก นี่พอได้ขายก็ได้กินนี่แหละพ่อพี่น้อง นี่นี่นี่ใบอะไรนี่ใครรู้นี่ครับจมูกปลารดนี่เหรอวะนี่ นี่ จิ้มก็ลาบอย่างอร่อยเลยครับไม่ได้พูดเลยเนี่ย ซ้ำอร่อย หายากแล้ววะ ทางไหนก็อาจจะมีหมดแล้ววะ นี่ได้ใช่ไหม แต่ผมกินเขาไม่เป็น กินเป็นอย่างมันคิ้วๆมันแต่มันอร่อยนะคิ้วๆอร่อย นี่ครับนี่ให้ลูกชาย นี่ครับถั่วลิสงเห็นไหมพ่อพี่น้อง ใส่ตะแกรงรถไป นาย ไม่ต้องซื้อเขานะนายเนาะ ใช่ไหม วันนี้ท่านผู้ชมไปเร็ว
สวัสดีครับ
นี่ครับผมก็จะเอาไปใส่ต้นผักหวาน เป็นปุ๋ยอีกทางหนึ่ง นี่ต้นผักหวาน ฝนตกดีดี ผักหวานก็หลัดเมื่อวานนี่ก็มาเก็บอยู่ตรงนู้นครับ เอาไปต้มจิ้มก็แกงใส่ เห็ดโคนนิดหน่อย แถวนี้ก็ปลูกขางหมดแล้วครับมันทำอะไรไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องอย่างผมเล่าครับ มันอยู่ติด ต้นไม้เนี่ยปลูกอะไรไม่ได้ ปลูกไม่ได้ก็ปลูกคาทิ้งไว้นี่นะพ่อแม่พี่น้องเอาแนว ข้าวโพด ตอนทำอย่างยาเลยครับข้าวโพดปลาเนี่ย มันเป็นแต่หิน ยกแล้วก็เอาลากมาลากเอา ทำไมเถอะ แล้วเขาเรียกว่าความลำบากมันจะสร้างตัวเองให้รู้จักความเข้มแข็ง กับความอดทนกับความลำบากมันจะของคู่กัน นี่ไหมพ่อพี่น้องไม่ต้องซื้อใคร นี่ปุ๋ยอย่างดีแล้วนายเนาะ ใส่ต้นผักหวานหน่อยนายเนาะ นี่นะครับพ่อพี่น้อง นี่ต้นขาผม ก็กำลังไปรูปไปล่างเพิ่งมาอยู่บ้านปีแรกแก ก็จะตะกุกตะกักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปัญหามีทุกที่ ไม่ว่าจะงานอะไรครับเองทำอะไรมีปัญหาหมดแล้วครับแต่ปัญหาทุกอย่างผมเชื่อมีทางออกเสมอเลยไม่ว่าจะ ใครแล้วครับมีปัญหากันทุกคน โอเคครับพ่อพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พ่อพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับเป็นกำลังใจทุกคนครับ จากผมสายชลคนโก้กับสโลแกนผมครับคนขยันครับไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระเปกระหมอน รู้เรื่อง ถ้าชอบก็
กดไลค์
ถ้าใช่ก็
ขอบคุณที่ตาม
ติดตาม ขอบคุณมากครับสำหรับการชม น้องเชฟสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ